เอาไอ้ทำไอ้เหี้ย
อ๋อ โอเคเรากลับมา จาก part 2 และผมก็ตาย
ลูกซองก็ดีเหมือนกันนั่นเนี่ย
ดีอยู่นิดนึง
ยิงนี่ <laughs> ผีเยอรมันกูเลยไม่กลัวปืน ไม่กลัวปืนใหญ่แต่กลัวลูกซอง เพราะกระสุนแม่งแตกไปแม่งกลัวไอ้พวกเยอรมัน
รีบซ่อมประตูเร็ว บอกอยู่ให้รีบซ่อมประตูมันไม่ยอมซ่อมไม่เข้าใจ เออเลื่อนอีกเลื่อนอีก
เอ้ย ผาดอุ้ย ทำ เต็มเลย
ดูตรงนั้นแม่ก่อนเดี๋ยวซื้อช็อตกัน
โอ้ยลูกซองนี่มันจริงๆโอ้โอ้
ช็อตกัน
ฟู เกือบแล้ว
อย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมัน
กูไม่ได้กลัวแต่กูจะตาย
ไม่จริง
มาดิ ผีเยอรมันกูไหนกูลูกซอง
กลัว
เฮ้ยทำ มึงก็ปล่อยให้กูอยู่คนเดียวเลยเนาะ
เดี๋ยวมาหยิบอันนี้ไงเดี๋ยวคัดโยกเนี่ยเอาไปเปิดเครื่องปั่นไฟฟ้าไง โอ้ยเนาะ รำคาญแล้วว่ะ งานนี้ แม็กเกมมั่วมาก
ลูกซองนี่ดีจริง
ลูกศรนี่แย่จริงนะทุกคน
ๆลูกซองนี่อ้วนจริง
ได้แค่
ๆอ๋อ
นี่ไฟฟ้าแล้ว
ไม่ใช่ไหม เยี่ยมเลย เดี๋ยวสุ่มปืนเหนือ
หายาก่อนนี่ต้องการยามากเลย ผมจะ
โอ้โห
ไปซื้อยา
ไอ้เฮียปืนนี้ไม่อยากจะพูด ไอ้ทามดูปืนที่กูได้เพื่อนโอ้โห
โอ้
ปืน20 มม.เอามายิงใครเนี่ยเอามายิงไอ้ถังขยะนั่นเหรอไอ้ขยะเดินได้อะ
อ๋อมันด่านนี้จะมีบอสแมนนะ
มากูได้แล้วทาม
กินน้ำก่อน
มึงคิดว่าสองคนจะไหวเหรอวะทาม
ไหวดิถ้าเราใช้สติปัญญาร่วมกัน
แม็กกโมแม็กโม
เป็นไงสนุกเลยไหม
สนุกอยู่เล่นสองคนน่ะ อัพปืนตรงไหนอัพปืนตรงไหน
ยางเลยก็ต้องเอาปืนเลเซอร์ไปยิงเอ็นรูปปั้นแมวก่อนแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งของเรายังไม่พอ
เออ ไม่พร้อมพี่เฮียเลยแหละเอ้า ตามชุบกูชุบกู
เดี๋ยวแกเฝ้าก่อนเฝ้าหน่อยเฝ้าหน่อย เอ้า มันชุบหมดชุบเสร็จแล้วไม่ใช่หรอวะ
ใจเย็นใจเย็นกูยังชุบ สวยงาม สมฟ้า ตึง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 
ไปสุ่มปืนก่อนแล้วไม่ไหวว่ะ
ตึง ตึงตึงตึง
ต้องหาปืนใหม่
ตึงตึง ตึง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 
<laughs> เฮ้ยได้ปืนอาร์คสุดยอดไปเลย
ไอ้เหี้ยสองคนจะไหวเหรอไอ้เหี้ยตอนนั้น4 คน6เกือบ6 คนยังเอาไอ้กระป๋องนั่นไม่อยู่เลยนะเว้ย
โอ้โห เอ้ยอย่าดูถูกไปเราเก่งเว้ย
ดื่มน้ำตรงไหนอึกอึกอึกโอ้วัดกะ
อันนั้นเป็น double นะ เออ
ตูกาเบรียด
เดี๋ยวไปทางนี้อ้าวทางนี้ไปไม่ได้ ยิงหัวแตกเลย
กูฉายเดี่ยวซอมบี้แล้วเว้ย
อุ้ยก๊อกแม่งอย่างเบา ตีไม่โดน
Come on man
เออ
เหี้ยแล้วลูกหมด
มาเลย มาข้างบนก็ได้นะจริง
กูใส่ลูกก่อน
อุ้ยปืนอาร์คอย่างดีอะไม่อยากโม้
เอ้ย
เมื่อกี้นี้โม้แล้ว
กูโดนทำ
เดี๋ยวไปช่วยรอแป๊บ กำลังวิ่ง ไป
Help me เอ้ยปืนเอเลี่ยนกูเหลือลูกอีก20ลูกเอง
อย่าไปกิน
เอเลี่ยนกูเหลืออีก20ชิบหายแล้วอ่ะ
ก๊อก เดี๋ยวแกมาซ่อมประตูนี่ดิ แกไปยิงรูปปั้นแมวเลยก็ได้เดี๋ยวเราจะได้อัปเกรดกัน
เออเดี๋ยวไปซ่อมประตู อ่ะยิงรูปปั้นแมวเลย
ก็ได้นะ เดี๋ยวยัง
เดี๋ยว แต่เย็นดิมึงเอาเก็บเงินให้ได้เยอะๆเป็นหมื่นหมื่นสองหมื่นสองหมื่นดิ
มึงจะเก็บไว้ทำไม
ไม่ใช่ไม่ได้เอาไว้สุ่มเอาไว้อัพไงจะได้อัพเยอะๆไง
ไม่อยากอัพไปเยอะอะทำไงดีอะ
งั้นกูยิงเลยแล้วกัน
<laughs>
อุ้ย
เฮ้ยไอเวนนี่
ปัตตาโปเชีย ถามกูล่วงอีกแล้วแม่งมาตุ๋ยตูดกู
ไอ้แกก็ไปคนเดียวไม่บอกเลย
กูมายืนตรงนี้ตั้งนานแล้ว
โอ้
เดี๋ยวตากูแดงแล้วถามตากูแดงแล้ว
เฮ้ย อุ้ยเกือบตายเกือบตาย โอ้
สวย
เออ เนี่ยไอ้ข้างบนมันเปิดไงวะ
ยัง เปิดเลยเปิดเลย
อะไรอ่ะ I love Michelle ฉันรักมิเชล วันนี้มันเปิดไงวะลืมแล้ว
เหี้ยลูกหมด ทำมึงยิงต่อให้กูหน่อยเดี๋ยวกูใส่ลูกแป๊บนึง
โอ้กระสุนจะหมดแล้ว
มาแล้วย่า
กระสุนจะหมดแล้ว
ไปเปลี่ยนปืนซะ
ขอปืนดีๆ
เอเลี่ยน
สวย เอา
มึงเอาดิมึงเอาดิมึงเอาดิ
มันเก็บไม่ได้เอาเก็บได้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวกูไม่ใช้เอเลี่ยนนะเดี๋ยวกูเปลี่ยนปืนอื่นดีกว่า ไอ้เหี้ย MP5 เอามาทำมะเขือเลยเนี่ย
<laughs> MP5
มึงยิงซอมมึงยิงหัว มึงยิงหมวกซอมบี้ไม่ทะลุนะเนี่ยเอาจริงไหม มันเว้ย โว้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  เอ้า
เอา
กู
มันมีข้างหลังด้วยก็แกไม่ดูอ่ะมันมีข้างหลังอยู่
เอ้ากูล่วงอะไรอ่ะ กูล่วงอะไรอ่ะ ขึ้นมาเดี๋ยวกูยิงให้ดูด้านบนด้วยระวัง
ไม่รู้
อะไรวะ
อาร์ดี
มาแล้ว
โอ้ยไอ้
วีรบุรุษ
วี
โอ้ยว้าว เฮ้ยทำไมยิงเอเลี่ยนเลยทำยิงเอเลี่ยนเลย ยิงแมวยิงแมว
เดี๋ยวถอย เอา
พังยัง
ลงมาแล้ว
อ่ะพังแล้วพัง ไปไปไปอัพปืน
ยัง มันร้องใหญ่เลย
เสียงแมวร้อง
เปิดออกแล้ว มาอยู่บนนี้มาอยู่บนนี้
สวย
มาอยู่บนนี้ แล้วรอซอมบี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะได้เก็บพลังงาน รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่คนใดจะมาเดี๋ยวมาเมื่อได้โยโย่
เออมันมาแล้วเนี่ย
เพลงนี้โคตรเก่าอ่ะจริงๆเราเคยฟังตั้งแต่เด็ก คือแบบค่ายลูกเสือ
กูฟังตั้งแต่กูอยู่ในท้องแม่
ไอ้ค่ายลูกเสือชอบร้องเพลงนี้แบบเวลาแบบเรียกกองเรียกหมู่อย่างเงี้ยเขาจะแบบ
อ่ะกูซื้อระเบิดมาแล้วกูจะฝัง
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่
กดวางระเบิดตรงไหนนะกดวางระเบิดไงวะ
G G G ไม่วางอะขอร้อง นี่เราส่งคนมาถึงขนาดนี้ถือว่าเทพมากเลย
เอ๊ะ ไอ้ทามแม็กกูเหลืออีกนิดหน่อยแล้ว
แกมาเฝ้าข้างหลังนี่แกมาเฝ้าข้างหลัง
เดี๋ยววางระเบิดสักหน่อย โอ้โห เกียร์ละทามแม็กหมด โอ้มาเป็นฝูงเลย เดี๋ยววางระเบิดแป๊บ
พักดีเธอ
อามพากูไปสุ่มปืนหน่อยดิ
มันทำไม
กูไม่มีปืนแล้ว
มันใช้เอเลี่ยนดิ
แมว เอาไว้สำรองหน่อยดิใจเย็น เอาปืนดีๆ
ผมก็ใช้ปืนเดิมของผมนะก็คือปืนนี้ ปืน
อาปาชาโอ้เย็ดแม่อาปาชาเอออะ
M19 ทีแล้วตอนนี้9 นาทีแล้ว รีบมารีบมา
กูได้อาปาชาไปทำ
เหรอ
เออ
ไม่ดีอ่ะกาก
เออต้องใช้ลูกซอง
โอ้โหเกม
มีระเบิดอยู่กูก็บอกอยู่วางระเบิดไว้
วางเยอะไปก็แหลกนะ
เอ้ย
เดี๋ยว แกดูตรงนั้นกัน
โอ้ยิงอาปาชานี่แม่งยิงมันจริงไอ้เหี้ย
แกดูข้างหลังดีกว่า
เออได้
ข้างหลังแกหน้ายิงมันดิ แกหันหน้ามาทำไม ยิงมัน
ไอ้เหี้ยปืนอาปาชาก็แปลกนะก็มีแต่ยิงแล้วปืนดีดขึ้นไอ้นี่ปืนแล้วแม่งดีดลงไอ้เหี้ย
ใช่ก็มันทำมาให้ปืนดีดลงไง
เดี๋ยวกูซื้อระเบิดวางแป๊บ มา โอ
อ้ยาบอกอยู่ว่าอย่ายิง มันจะมาอีกแล้ว
วางระเบิด เอ้า อาบาชาลูกกูจะหมดแล้วทำ
โอเคเหลืออีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึง เพราะแกใช้ซะเยอะเลยอ่ะยิงไม่ดูเลยไปยิงตัวข้างหลังนู่น
กูจะยิงตัวกูจะใช้ปืนอะไรยิงไอแมวนรกนั่นดีวะ
เอาปืนที่แบบเป็นปืน100 มม.
ไป
ไอ้ที่แกบอกเอาไปอัปเกรด
กูไปสุ่มปืนละ สุ่มปืนแป๊บ ผีมาแล้วผีเริ่มทยอยมาแล้ว เออเยี่ยมเอา1 M1 กระแลนมาทำมะเขือเลย
โอ้ย นี่ยิงเข้ามาแล้ว
ถ้ามึงต้องดูแลตัวเองให้ไหว
รอดอยู่แล้ว
กูผสมปืนแป๊บ
Instant kill เนี่ย ผมเจอ Instant kill จาก
เฮ้ยโอ้โห บ้องข้าวหลามมันมีประโยชน์ไหมเนี่ย
มีดิ ยิงไอ้นั่นว่าได้แบบอัปเกรดได้ยิงใส่มันน่าจะได้อยู่
มา วิ่งหลบซอมบี้อย่างกระจาพนม
โอ้โห ล่อมันมาข้างบน
มาละ วิ่งหลบ
โอ้ย เอ้ย เสียงเดี๋ยวตัด